คุณลุงเอาถุงไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเก็บผักหนอกอีกแล้วนะคะ มารอบนี้พาน้ามาเก็บด้วยน้องของแม่นะคะ เพิ่นสิเก็บไป ไปกินอยุสระแก้ว เก็บไปกินอยุสระแก้วคุณบัดนี่ก็เลยพามาเก็บเบิงอยากฮู้อยากให้ฮู้ว่าอันผักหนอกอันนั้นมันงามมันวนบ่งามจังไดอยากให้ฮู้มาเก็บเบิง
มาเก็บอบตมาเรียกตั้งอบตมาเก็บผักด้วย
เออ มาเลือกตั้งอบตแล้วก็มาเก็บผักด้วย
เอาอีก
เก่งมากค่ะลูกอ่ะเก็บน่ะเก็บเอาน้ำกอหญ้าพุ่นนะลูก
ไหนอะ
นั่นละน้ำกอเฟื่องนั่นละ
นี่เหรอ
แมนเออนั่นละฟื้อออกนั่นละยายละอู้พุ่นละอ่อนๆพุ่นน่ะปาดพุ่นน่ะเห็นบ่
สวยสวยสวยค่ะสวยสวยมากเลย
นี่สวยๆอ่อนๆเลยพุ่นน่ะ
สวยมากเลย
เห็นบ่อ่อนๆเลย
อืม
ผักหนอกผักโบราณใบบัวบก
ใบบัวบกกินแล้วเป็นยา
เออ
ลดความดันลดเบาหวาน
คือจับมีดบ่เป็นตาอันนี้เด้เจ้าคือจับเป็นตะเครื่องแท้
โอ้ยเที่ยงเหรอใส่ถุงหนูจะลูก
อืม อันนี้ของหนูก็ใส่ถุงหนูนั่นแหละเออ
อันหนูจะได้เยอะไหม
ได้เยอะๆแม่จ๋าไปนู่นให้แม่จ๋าไปเลย
เอาไม่ใส่ละ
เราเก็บเอาอยู่แถวนี้
เดี๋ยวพี่น้ำหวานก็จะมาอยู่ด้วยแล้วล่ะ
อืม
ตอนเย็นก็ปั่นจักรยานกัน
เออเก็บเก็บเออเก็บเลยสโนเก็บเลย เก็บเยอะๆเลยลูกเออผู้นายโอ้ยไงล่ะสิย่างไปใส่เต็มอยู่น้ำก่อเฟื่องน่ะเอาถือเอาถือเอาถุงถือถุงไปแล้วปิ้วแล้วถุงปิ้วไปแล้วเออน้ำก่อเฟื่องเจ้าก็เปิดเอาตัวเจ้าสิย่างไปเห็นหยังเออนั่นล่ะเปิดมันโผล่ขึ้นมานั่นเปิดเลยนั่นน่ะ
ไม่มีอันนี้
ปานข่อยตะกี้ข่อยเก็บบ่เป็นจังซี่ล่ะมีแต่ยางกับยางซุมื้อนี้เห็นขึ้นงามนี่ว้ายเออเก็บได้เบิดละข่อยงามแฮงจับถุงไว้ลูกจับถุงไว้อย่างเงี้ยจับ
จับจับถุงมันนี่ลูกจับถุงมันนี่
เออ จับหูมันไว้ลูกเออจับหูไว้ค่ะเออนั่นแหละจับเลยไปเดี๋ยวมามีพาเก็บทีนี้มามีก็จะเก็บมามีก็จะเก็บเหมือนกัน
จากสอง
ไปหาเด้
อ่ะเก็บเก็บเก็บบ่อึดบ่อยากนี่ทางนี้แม่ก็เก็บได้หลายแล้วพุ่นยายปุ่นมาเก็บเอาเก็บเอาเด้จักหน่อยแล้วก็นอน
ปาดเอาปาดเอา
จักหน่อยแล้วก็นอนเก็บตัวนี้
ปาดเอาปาดเอาโลดแหล้วมันหลาย
เออ อันปานนั้นคลิปยายปุ่นเราเฮ็ดคลิปปังหลายนอนเก็บคนเบิ่งสามพันกว่าคันเว้าแน่นี่บ่ได้เด้นี่จักหน่อยก็นอนนี่นอนเก็บ <laughs> ย่องบ่ได้ตัวนี่เปิดเปิดออกจังสิ
ย่องบ่ได้ตั่วบัดติ
โอ้ย
เดี๋ยว
ยอดเก็บดินแล้ว
อันนี้ใส่ใส่มืออันดึงเอาเพราะว่าอันบ่มีมีดนะมู มีดอยู่กับสโน่ <laughs> สโน่เอามีดไป อ่อนๆเลยค่ะ ยายจิตมูอันมูอินุมูพญายเปียกกับโอ้ยอยากไปเก็บน้ำจังเลย อยากมาเก็บน้ำเด้ว่าสันเด้
ที่ไปหาเพิ่นวัง อั่น ก่อนปีใหม่หั้นล่ะ
อืม ก่อนปีใหม่
ไปเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ไปเก็บอืม ไปหาเหล้าไปเที่ยว ไปที่นี่เก็บผักหนอกไปต้อน
กินผู้เฒ่ามากต้องกินยา ยาความดันยาเบาหวาน กินผักได้
สโน่ไปนั่งอยู่นะ
อืม
<laughs> สโน่นั่งเก็บอยู่คนเดียวตรงนู้นน่ะ
สโน มาเก็บนี่ลูก
มาเก็บนี่มา
มาเก็บกับยายนี่เร็วจะนี่มีเพื่อนนั่งด้วยกันเร็วๆ นี่หยังไป
มาอีกแล้วคุณ
กันของเฮา แซ่บคักเฮ็ดแนวไปให้กินด้วยกัน
ยายนะกับยายไร่ ยายนะกับยายไร่เพิ่นก็มาเก็บน้ำกันพุ่นมาอีกแล้วสองคนพุ่น แมนบ่บ่แมน เพิ่นขับผ่านซื่อๆ
ทางแม่บับบ่ได้ไปยักเที่ยบ่ซั่นนะ ทางแม่บับพุ่นบ่ แม่บับพุ่นแหม่
เก็บผัก
แม่บับก็หลาย
เก็บผักนอกยายละได้หลายแล้วเด้อ
ก็สิบ่คือกันหมดบ่ ทางแม่บับ
โอ้ยแดดร้อนนะแม่เนาะคุณยายปุ่นเก็บได้หลายก็ข่อยอีก ของข่อยได้หน่อยๆนึงขนาดว่าอัน เริ่มเก็บเป็นแล้วเด้นี่ ขนาดว่าเริ่มเก็บเป็นแล้วข่อยยังสู่ยายปุ่นยังบ่ทันได้อยู่ยายปุ่นเก็บบ่ ยายปุ่นแล้วเก็บเก่ง
ตั้งใจเก็บคักคักเนาะ
ตั้งใจเก็บ แล้วเปิดขึ้นพ่อแต่อัน ผัก อืมพี่น้องเอ้ยเปิดออก เปิดออกจาก นี่ กอกไอ หญ้าพี่น้อง เบิ่งเลย งามก็ดอก โอ้ย อ่อนๆเลย อ่อนๆสวยๆเลย
ตอนนี้ร้อน
ฮะ
ร้อน
ร้อนเข้าร่มนะลูก
ตอนนี้เราหนูถ่ายให้
ฮะ
ให้หนูถ่ายให้
มันจะถ่ายให้มามีเหรอ โอ้มี
ปิด
มีมือกล้องแล้วด้วย เดี๋ยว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 มามีเก็บนี่ก่อน
ปิดก่อน
นี่โอ้ยงามงามเลยพี่น้อง มีมือกล้องแล้วให้มือกล้องถ่ายให้ด้วยจ้าเด้อ เก็บ เก็บผักจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย งามๆอ่อนๆเลย อือ เห็นไหม โอ้ย ดึงออกมาอ่อนๆเลย หายางเบิ่งอีก นี่เห็นบ่นี่อ่อนๆนี่ เห็นไหมอ่อนๆ ถ่ายดีๆนะคะ เนี่ย คือถ่ายไกลถึงมือกล้อง มือกล้องทำไมถ่ายใกล้จังเลย
ร้อนอะ
ร้อนเหรอ เอามานี่มานี่มานี่ มือกล้องมานี่เออ
มามีขอถ่ายตรงนี้หน่อยนะ
ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้เยอะแยะเลย
หนูร้อนแล้วอยากดูโทรศัพท์ปิดได้ไหม
เยอะเลย ร้อนแล้วเหรอ ฮะ
ปิดได้ไหม
เนี่ยถ่ายมามีก่อนถ่ายไกล
ร้อนแล้ว
ๆร้อนแล้วถ่ายดีๆค่ะอย่าเห็นไหมน่ะเห็นไหมเวลาหนูจับมันไม่ดีนะ มามามีจะได้ตัดเอาปิดเลย ก็ค่อยอันนี้ อ่ะกดเลยแป๊บนึงกดเลย ผักหนอกผักโบราณ อ่อนๆงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งหาอีกนี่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  ข้างหลังข้างหลังเบิ่ง พูดน่ะ เปิดออกโอ้ พูดน่ะ เปิดออกงามคัก สั้นเอาเด้ กว่า กว่าพ่อแม่น กว่างามๆเลยพี่น้อง เห็นบ่ พุ่นน่ะอ่อนอ่อนจ้ะ นี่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 โอ้โห เยอะมากสโนเห็นไหมลูก เห็นไหม เห็นไหมคะโอ้โหดู อ่อนๆเลยค่ะ หลังปีใหม่ ช่วงนี้ก็หลังปีใหม่เลือกตั้ง เลือกตั้งแล้วๆก็เลยมาแวะเก็บผักหนอกจ้ะพี่น้องจ้า เก็บผักหนอกให้หน้าเอาไปกิน เอาไปกินสระแก้ว อืม พุ่นน่ะ ผักหนอกอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ยงามๆอ่อนๆสุรวยเลยจ้ะ หาอีกหาอีก มีอีกไหม มันมีอีกไหม หาหาเบิ้งหาเบิ้ง
ถอยหลังตามแล้วจ้ะ
ฮะ
ถ้าถอยหลังตามแล้ว
<laughs> ถอยหลังเลยลูก โอ้พุ่นน่ะ มันต้องเบิ่งน้ำมัน กอหญ้า นี่ มันต้องเบิ่งน้ำกอหญ้า มันงามสวย เก็บผักหนอกใบบัวบกค่ะ หลังหลังปีใหม่ก็มาหาผักหนอก หาผักหนอกหาผักโบราณ ได้หลายแน่เหรอเด้อคุณ โอ้ยอยู่หม่องนี้ก็งาม เก็บแล้วก็บ่อยากเศร้าเก็บได้หลายแล้วล่ะวะ คุณน่ะมีแต่ยอดอ่อนๆบ้านหมู่เจ้ามีบ่นี่ผักหนอกพี่น้องเอ้ยนี่ บ้านข่อยน่ะผักหนอกบ่อึดกิน ใบบัวบกนะคะ มาเก็บหลังปีใหม่ได้นี่ เลือกตั้งแล้วแล้วก็มาหาเก็บนี่ ยอดอ่อนๆเก็บฝาก เก็บฝากหน้าเอาไปกิน โอ้ ขี้ดินติดหินมานำ เบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง พวกเจ้าว่ามันอ่อนปานใด พูดอ่ะ โอ้ย อุ้ยลุยอะไรอยู่ สิหาเลือกเอาดอกเพราะว่าลังอันมันกะ เป็นห้อยอันนี้แล้วไป
กลับบ้านกันค่ะ
หาไปอีกหน่อยนึงก่อน หาไปอีกหน่อยนึง นี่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  เห็นบ่นี่ นี่คืออะไร มันอยู่น้ำหยางสิเลยนี่
ถ่ายตรง
นี่ นี่คือออกสิเห็นบ่เลือกเอาเด้คันมันอยู่น้ำหยางสิเฮาบ่ฮู้ดอกว่ามันสิเป็นต้นจังใด เลือกเอาซุมมันอ่อน นี่ มันก็เลือกเอาอ่อนๆจังสิแหละ เปิดขึ้นมาก็เป็นกอเป็นกออยู่ นี่ เอามีดจิ้มจิ้มจิ้ม นี่ยิบ ก็เป็นกอของมันอยู่ เป็นกอใครกอมันอยู่ แต่มันอ่อนคัก สะอ่อนผักหนอด มาเก็บได้สุ มาเก็บได้สุมือเอาโลด <laughs> อ่อนแห้ง ปิดก่อนลูก ปิดก่อนแล้วก็เปิดใหม่
ขนมก็
มาเก็บผักหนอก นางเศร้าเมื่อย
กินขนมรอเลย
กินขนมรอเลย ห่อนห่อนแห้ง นั่งบ่ไหว ไปย่างนั่งเก็บผักหนอกบ่ไหว พุ่นทางพุ่นเพิ่นก็กำลังมา
มีงัวคลอดลูกด้วยค่ะ
มีวัวคลอดลูกด้วยนะคะมันแดดฮ้อนอีหลีล่ะ ระวังนะมันมาหรอนะงัวน่ะยาย
มาแล้วบ่
เออ ไอ้ทิพย์มันว่างัวคลอดลูกไหมอย่าไปใกล้มันเด้อมันอันนั่นเอาเด้น่ะ
ทำไม
แม่นฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่
อันตัวเล็กๆใช่ไหม
ขอตะไคร้แหน่เด้อพ่อแม่เอ้ยตะไคร้ก็บ่งาม
วัวตัวเล็กๆนะ เอาวัวน้อยมันออกมาได้วัวน้อยมันออกมาได้
ง่วงไหน
วัวใหญ่ก็สิออกมาได้อเถอะเบิ่งเด้อ
ไปมาหาลูกอ่ะ
เอิ้นมาหาลูกมันนั่งอยู่ห่มนี่เย็น
มีลูก
เย็นสบายสบายโอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่
ไปหาแม่
ฮ้อนอีหลี
มองหน้าอีก
แม่นอยู่คันเก็บผักต้องเก็บยามมื้อแลงคันบ่ยามมื้อแลงก็ยามมื้อเช้าช่วง
บ่ยามมื้อแลงบ่ายสามออกเลย
แม่นอยู่แต่ว่าหากกันยามมื้อเช้ามันก็หมอกเนาะมันก็สินี่อยู่บ่ายสามน่ะมาเลยมาแต่นี่โลดคันเก็บยามมื้อเช้าเอ้ยยามมื้อแลง
ว้า
คันผู้ใดเก็บพอไปกินยามมื้อเช้าน่ะมาเก็บโลด
ใช่ก็บ่อยู่
ตะไคร้แห่อันหน้าแล้งตะไคร้หน้าแล้งบ่มีหัวถามแม่อยู่
มามีมันดมตูดกันอะ
ไหนมันดมตูดกันไหน
อ้วนดี ลูกมันน้อยๆน่ะอุ้มเนาะ
เออสโนสโนดูน้องวัวนั่งอยู่ห่มมันจังค่อยเย็นไปตากแดดแล้วร้อน <laughs> โอ้ยบ่บ่มีหยังพอดีจักเม็ด
น่าฮักไว้งัวน้อยนะ
ให้ให้บ่ให้มันใหญ่เป็นเนาะ
บ่เอาส่ำนี้ให้มันอ้วนๆเลี้ยงหมูกี้นะ
ให้มันส่ำนี้ว่าติ เออ
หมูกี้อ้อมนำเรือนเราแต่ละโตสองโต
เออเนาะ
ลืมเรามีหมาสองตัวอยู่
<laughs> เรามีหมาสองตัวอยู่
เลี้ยงหมูน่ะที่กว้างๆคือมึงอ่ะทมเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงหมูกี้น่ะ
อืม
เร็ว
หิมะหิมะพาไปหม้องหนึ่งหิมะ
เออ
คันสิว่าพ่อน่ะพ่ออะไรกินยังไง
เก็บ หน้ายายน้อยนี่บ่
มันมันมันอันนี้มันน้อยอยู่มันเป็นเบี้ยอยู่
อืม
วัวต่อแถวอะไรอ่ะ
มันเป็นเบี้ยอยู่นะยายน้อยน่ะอืม
มามีมันต่อแถวกันอ่ะ
ว่าสำหรับเก็บมากินนำเรือนนำซานเราน่ะได้แต่ว่ามาเก็บเอาแบบ
อันนี้น่ะแต่ว่าอันนี้มันมันเบี้ยน้อยบ่นี่
เบี้ยมันบ่งาม
แม่นอยู่มันมันทีกันโพดมึงเนี่ยให้ให้นี่กับให้พูนเนี่ยนั่น
นะคะ
มันทีกันโพดมันบ่งามเอาสองเกน้องหันไปทางไหนคือเงียบแท้
มันจุ่มกันอยู่แก่พุ่นนะ
เออบ่เมื่อง่ายบ่
มันร้อน
มันฮ้อนแดด
กี่แล้วกี่คน
ฮะ
ได้หลายแล้วล่ะ พอได้กินแล้วหั่นน่ะ
แม่นอยู่ กินได้หลายคาบอยู่เด้หั่น
เก็บไปให้บักแม่ดองเพิ่นนั่น
เออ
ยามมื้อแลงเขาสิมาหาเก็บยามมื้อแลงเก็บให้พรส่งให้พรจักจัก
หลายคาบอยู่เด้หั่นคันเก็บหั่นเห็นบ่มันได้สองมื้อสามมื้ออยู่เด้คันกินอยู่น่ะ
พี่น้องเขาเจ้าดึงกัน
เออ
หยุมให้กันคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นอยู่
เขาเจ้าบ่มี
เออคันมีพี่น้องเอ้าโอ้อันนี้อันของต้อนมาจากแม่เฒ่าแม่ย่า ข้าเจ้าก็แบ่งกันจ้ะ คือจั่งเฮาจั่งซี้ล่ะได้ของต้อนมาเราก็แบ่งกันเนาะยายไลเนาะ ชะโน ชะโน
หิมะหิมะพาไปเอาหมองนึง ข้าวเดียวเท่านั้นได้แล้วค่ะนะเต็ม
ชะโน
พอสิพาไปหมองนึงหิมะ